สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน วันนี้จะมา Reaction MINT Magazine Thailand นะครับ ช็อตฉ่ำชวนน้องบัสอลันไทยเน็กเอเอจังที เล่นเกมในตำนาน ไหนว่าจะไม่แกงกันนะครับทุกคน MINT Cover นะครับ ปะพร้อมแล้วนะครับ ไปกันเลยนะครับ วันนี้มีอลัน มีพี่อลันมีไทยมีเน็กมีเอเอแล้วก็ จังทีนะครับ
ไม่โดนช็อตหรอกครับผมเป็นคนพูดความจริง
เรื่องเนี้ยมันสุก
ไม่โดนช็อตอยู่แล้วเพราะว่าไม่โกหกครับ
คิดว่าพี่ยงกับพี่รันใครหล่อกัน
พี่ยง
อืม
จังรักวงบัสหรือเปล่าครับ ระหว่างโดนพี่เน็กช็อตหรือพี่เน็กช็อตใครโดนอะไรช็อตกว่า
นี่แต่ละคำถาม
7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS สวัสดีครับจังทีครับ
สวัสดีครับเอครับ
สวัสดีครับไทยครับ
สวัสดีครับเน็กครับ
สวัสดีครับอลันครับและตอนนี้เราอยู่กับ MINT Magazine Volume 21 ในเกม
ไหนว่าจะไม่
แกงกัน
ตื่นเต้นมากเห็นคนโดนช็อตกันแล้วตอนนั้นตัวเองก็ขำพอมาเจอจริงๆก็
ไม่ตื่นเต้นเลยครับเพราะว่ายังไงผมก็ไม่โดนช็อตหรอกครับผมเป็นคนพูดความจริง
นี่
ครับผมคิดว่าเครื่องเนี้ยมันสุ่มผมคิดว่ามันไม่จริงหรอกเพราะงั้นวิธีของผมก็คือแบบผมก็จะนิ่งแบบเฉยๆเลย
เราดูจะนิ่งจริงไหมตัดมาเลย ผมว่าสำหรับผมคือตอบถูกอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าไอ้ตอนที่มันจะน่ากลัวคือตอนที่มันรอว่าจะช็อตไม่ช็อตอ่ะก็เสียวๆหน่อย
ก็ไม่โดนช็อตอยู่แล้วเพราะว่าไม่โกหกครับ
นี่เป็นคนไม่โกหกเนาะเอเอเป็นคนดี
เฮ้ยไม่เราต้องอุ่นน้อยออก
มา
เฮ้ย
ออกเริ่มแล้วน้อยอุ้ยเอไป
เอาแล้ว
โอเคครับตอนนี้เอก็พร้อมแล้วนะครับ
เอคิดว่าจังหล่อไหมเนี่ยเอ๊ะคำถามอีกแล้วหล่อมากครับ ช็อตหล่อมาก
หล่อมาก
ไม่นานนะ
ไม่นานเลย
นี่ จังเขาหล่อจริงๆนะ
ต่อเลย
เอรักพี่เปล่า
เอเอรักไทยไหม
ไม่รู้ทำไมคนรักมากไง
โอ้
ลืมพ่อมากหรือลืมพ่อไม่อ๋อมาก
รักมากรักมากเนาะ
ช็อตอยู่แล้วช็อตอยู่
ช็อตนี่ด้วยนี่เจ็บปะ
โอเคโอเค
ช็อตผมด้วยประเด็นเนี่ย
เอคิดว่าตัวเองน่ารักไหม
พอตัวครับ
นี่
ช็อตนิดนึงนะตรงกลาง
นี่น่ารักน่ารัก
แบบว่าช็อตไม่ช็อตปะ
ไม่รู้เราไม่รู้เรา
ไม่ช็อตแน่นอน
อ่ะเอคิดว่าเราเป็น leader ที่ดีไหม
โอ้โหคำถาม
อันนี้ดีมาก
ดีอยู่แล้วที่ร้าน
แสดงว่าอะไรนะ
เขาดิ
แปลว่าอะไรอ่ะบอกแล้วอันนี้มีมากเลยเองดีมากๆหรือเปล่า
ดีมากๆ
มาถึงดีดีมากๆดีที่สุดนะไม่ใช่ดีเฉย
ยังไงน้องยังไงน้อง
ก็คิดว่าอันนี้มันโกหกครับเพราะว่าเอไม่มันโกหกอยู่แล้ว
ๆนี่เครื่องโกหกเลยเครื่องโกหกเลย
น้อย
มาพี่อลัน
มาครับจังผมพร้อมแล้ว
leader ครับเมื่อเช้าคุณได้อาบน้ำมาใช่ไหม
ไม่
อ้าว
อันนี้ดีหรือไม่ดี
ไม่ได้อาบน้ำมาจริง
พี่อลันก็เป็นคนพูดความจริงนะ
จบเลยอ่ะไม่คืองี้เมื่อคืนเราทำงานถึงตี 3ไงก่อนจะถึงบ้านเราก็ตี 4แล้วเราก็แบบอาบน้ำนะตี 4เสร็จเราตื่น7 โมงเช้า
ๆอ๋อ
เดียว
พักงีบแป๊บเดียวก็เลย
ก็ถามต่อ
ก็ตี 4
พี่รันได้แปรงฟันหรือเปล่า
ตี 5 6 โมง 7 โมงก็แป๊บเดียวนะ
คำตอบเมื่อกี้
ไม่ใช่ได้แปรงฟันหรือเปล่า
ก็2 ชั่วโมงอายุขอร้องละ
เราโกหกไหมเผื่อมันจะไม่
อ่า
คิดว่าพี่ยงกับพี่รันใครหล่อกัน
พี่ยง
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเมื่อวานเราเพิ่งเล่นเกมแล้วแต่ง character เป็นตัวเขาไป ใจเย็น
นี่ไงนี่ไงเรื่องนี้เริ่มเชื่อถือได้แล้ว
แต่ละคำถามผมขอหายใจแป๊บนึง
save อลัน save อลัน
เพราะว่าพี่ยงอ่ะน่ารักกว่าเราเยอะ
นี่
daddy ยงน่ารักมากครับ
งั้นรู้เลยว่าคำถามต่อไปจะเป็นอะไร
พี่อลันคิดว่าพี่ยงกับพี่อลันใครน่ารักกว่ากัน
พี่ยงดิ
อ้าวอันนี้คือโกหกคุณมีประเด็นนะถ้าคุณโกหกอีกเนี่ยไปช็อตผมได้เลย
เราว่าพี่ยงอ่ะน่ารักกว่าเราเยอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่เราไม่ใช่ละเราเครื่องมันไม่ใช่แปลก
เริ่มยาวแล้ว
จิตสำนึกกลับบ้านดีกว่า
จมูกเริ่มยาวเป็นพินอคคิโอใช่ไหม
ไม่ผมว่าเครื่องมันแบบเครื่องมันมั่วแหละนั่นแหละไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้ว
ต่อ
ต่อไป
อะไรแต่ไม่เดียว
มาจังทีมา
ตื่นเต้นเหรอเอถามผมเชื่อครับว่าผมจะไม่โดนผมเป็นคนตอบความจริงอยู่แล้วปกติแล้ว
นี่
มา
จังคนจริงนะจังคนจริง
ชอบไปเรียนหนังสือไหม
ชอบอยู่แล้วครับผมเป็นคนรักการเรียนหนังสือที่สุดในโลกอยู่แล้ว
อ่า
เรียนหนังสือเนี่ยมันทำให้เราเก่งแล้วก็ทำให้เรามีวิชาความรู้ได้ไปสอบได้อะไร
ไม่เป็นไรไม่เข้าใจ
เอาแล้ว
เรียนกับการรักการเรียนเนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ยเป็นคนรักการเรียนแต่ว่า
อ๋อ
รักการเรียนไหมรักอยู่แล้วไม่ทำไมมันยังเหมือนจะช็อตค้างอยู่แล้วเนี่ยรักมากๆผมรักการเรียนรู้ที่สุด ผมเชื่อครับว่าผมจะไม่โดนผมเป็นคนตอบความจริงอยู่แล้วปกติแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วเอ๊ะอันนี้นี่ซื้อมาเท่าไหร่
จังรักวงบัสหรือเปล่าครับ
รักที่สุดทั้งหัวใจทั้ง4ห้องจะมีห้องไหนฉันก็ให้วงบัสหมดเลยครับ
นี่
เดี๋ยวนะนี่ช็อตจนชินแล้วเนี่ย
ช็อตจนชินช็อตจนชิน
ผมก็เป็นคนคนหนึ่งผมรักวงบัส
อ๋อจังรักวงบัสมาก
นี่
มากที่สุด
ไม่ใช่รักเฉยๆนะแต่รักมาก
มากไหม
รักมากรักทั้งทุกคนทั้งวงเลยรักทุกคนมากเลย
ดูลุ้นดูลุ้น
เอา กลับบ้านแล้ว
พี่ผมว่ามันพัง
เครื่องใช้งานได้จริงไหมเนี่ย
อันหนึ่งคำถามพวกคุณถามตัวเองไหม
อ่ะ
โอ้รักมินแม็กครับมินแม็กนี่เป็นผู้ให้กำเนิด
มินแม็กมินแม็ก
กูได้ขึ้นปก
ไอ้พูดเยอะอย่างเงี้ยเราดูเลยไอ้พูดเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมมัน
เดี๋ยว
เลยอะพี่เดี๋ยว
อ่ะปล่อยยิงฉุบใครชนะสุดท้ายยิงฉุบโอเคมา
อะไร มาเน็กมา
สู้ๆนะเน็ก
มานิ่งๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจ้าหมดอะมานิ่งๆอะเน็กมีความสุขมากๆที่ได้มาถ่ายมินแม็กวันนี้ใช่ไหม
มีความสุขมากครับ เพราะว่าได้ใส่ชุดสวยๆ
พูดไปจาก
เดี๋ยวพูดจ้าพูดเข้าไปจ้า
มีความสุขจริงๆมีความสุขจริง
มันก็ตื่นเต้นอยู่นะตอนรอมันก็จะตุ้งๆต่อมๆนะมาเอาใหม่
เน็กเน็กเน็กคิดว่าเน็กหล่อติด top 3ใน BUS ไหม
ก็บางครั้ง
บางครั้งบางครั้ง
Yes or no? It's only yes or no. Yes.
นี่
เฮ้ยไอ้ตอนแรกตอบไปว่าบางครั้งไงแต่ลึกๆก็เราก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
เห็นชอบแบบว่าลงโซเชียลหรือว่าพูดว่าแบบรักพี่ยงเนี่ยรักจริงไหมหรือเป็นเรื่องขี้จุ
รักจริงรักจริงรักมาตลอด
เอาแล้วเอาแล้ว
ต่อเร็วให้มันสั่นเหงื่อมันไหล
อธิบายหน่อยรักพี่ยงที่สุดแล้วไงต่อ
เฮ้ยนี่ไม่โกหกนะไม่โกหกนะ
คนจริงคนจริง
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เครื่องมันน่าจะช็อตผมไปจนมันไม่มีไฟฟ้า
เราก็ว่า
ช็อตจับไม่หยุด
พี่เน็กชอบกินผักสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลกว่า
ไม่ชอบทั้งสองเลยที่เป็นผักสีน้ำตาลคืออะไร
ไม่ชอบ
ถ้าคนผมไม่โดนช็อตเลยผมบอกเลยเนี่ยคือพวกคุณอ่ะพวกคุณแต่ละคนนะถ้าเห็นทุกคนจะแบบ
ต้องเช็ดน้ำก่อนเพราะว่า
ทุกคนจะอะไรกันหมดคือพวกคุณก็แค่แบบไม่ต้องตอบเราจริงไม่ต้องไปโลกอะไรเลย
เหลือไทยแล้วเหลือไทยแล้ว
เช็ดน้ำก่อนเพราะเวลาคนตื่นเต้นเวลาคนหกมันจะมีน้ำไหลแล้วเผื่อมันเครื่องมันจับได้
ไอเนี้ยทรงเนี้ยทรงโดนเนี่ยทรงโดนเลยเนี่ย
ไม่ไหวไม่อยากเล่นว่ะไม่กล้าว่ะ
ไทย
เฮ้ยยังเอาเร็ว
เฮ้ยเอาไปดิ
อันนี้ห้องถามแบบง่ายๆเลยรักเราไหม
รักสุดๆครับน้อง
ไทยรักอลันไหม
ตรงนี้ไม่น่ารอด
คำถามแรกก็โดนเลย
แล้วทรงเนี้ยโดน
ไม่ยังไงเพื่อนคือผมรักไงแต่รักมาก
อ๋อ
ไม่ได้รักน้องแต่รักมากรักอลันรักอลันไม่ได้รักน้องอย่างเงี้ยดูแลต้องแบบต้องใจที่สุด
ที่เรียนวิศวะอยู่เนี่ยเหนื่อยไหมอยากออกไหม
ไม่อยากออกครับใจรักรักทั้งวิศวะรักทั้งการเป็นศิลปินเลยครับผม
นี่
ระหว่างโดนพี่เน็กช็อตหรือพี่เน็กช็อตอยากโดนอะไรช็อตกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีสักอันเลยไม่อยากโดนช็อต
หวาน
นิ้วแตะไว้เดี๋ยวมันช็อตอีก
แสดงว่าต้องมีอันใดหนึ่งอยากโดนช็อต
ไม่คือมันไม่ยอมขยับไปเลยเครื่องเนี่ย
ลองนิ่งแบบนี้ลองนิ่งแบบ
นิ่ง
เวลาพี่ไทยแบบมองหน้า
ไทยก็ช็อตไม่หยุดเหมือนกัน
ฉันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเคยคิดอย่างนั้นไหม
คิดเสมอ
เขาดูนิ่งด้วยเขาดูสงบอ่ะเขาดูแบบ
น่าจะนิ่งนะแต่มือสั่นอยู่นะครับทุกคน
โอ้โหไทย
เราไม่ได้เป็นคนที่แบบมันขนาดนั้น
มันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนิ่งเลยอ่ะ
โอ้โหไทย สุด
อ่ะคุณกับผมอะทำไมครับ
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
คือผมคิดว่าเครื่องเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะเครื่องมันอาจจะมีการผิดพลาดของระบบ
เครื่องผิดพลาดเครื่องผิดพลาด
จากการที่ผมเรียนวิศวะไฟฟ้ามานะผมก็เอาการเรียนเนี่ยมาการันตีว่าเครื่องเนี่ยมันไม่จริงเพราะว่าการไหลของกระแสไฟเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับจิตใจคือเครื่องนี้มันใช้ความน่าเป็นมั่วๆเอาเพราะถ้ามุดเน็กไม่โดนเลยอีกคนมันก็ต้องโดนเลยเพราะไม่งั้นถ้าไม่โดนเลยอีกแต่เขาจะหาว่าเครื่องนี้พัง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เล่นมาไม่จริง
เมื่อกี้คิดว่ามันเป็นความจริงอันนี้เครื่องนี้
เป็นความจริง
แบบว่าเป็นความจริงที่ไม่ได้จริงมากเพราะว่าน่าจะรู้จักแบบว่าหัวใจเต้นเร็วเต้นช้าอะไรอย่างเงี้ย
เนาะใช่จังหวะของหัวใจอ่ะ
ลองถามมาสักคำถาม
ความตื่นเต้นอะไรแบบนี้ความประมาท
โอ้ไม่ครับผมไม่เก่งกว่าพี่อลันหรอก
เมื่อกี้จังเขาแบบว่ามีสติพร้อมเขาแบบเมื่อกี้หัวใจเต้นไม่เร็วใช่ไหม
มันอยู่ที่สติใช่ไหมมันอยู่ที่สติ ผมเนี่ยคิดว่ามันไม่จริงหรอกแต่ที่ผมไม่โดนอ่ะแค่เป็นเพราะว่าผมมีสติที่สุดในกลุ่มนี้ครับผมเป็นคนที่ใจเย็นที่สุดในกลุ่มนี้ก็เลยแบบควบคุมอารมณ์ได้ดีครับผมนั่นแหละครับแค่นั้นเลยแต่ความจริงมันก็ไม่จริงหรอกแต่ผมแค่เก่งไง
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับเกมไหนว่าจะไม่แกล้งกันนะ
ไหนว่าจะไม่แกล้งกัน
คุณแกล้งเองครับถ้าผมก็ฝากผลงานมาผมตอนนี้เรามีเพลงทั้งหมด3เพลงเพลงแรกคือเพลง BUS นะครับ BUSxMintUishine ตามติดมาด้วยเพลงที่2 Watch Your Step แล้วก็
ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะฮะ
ชื่อว่าเพลง
Feeling แบบว่าอู้ ชอบทุกเพลงเลย
ก็ลองไปรับชมรับฟังกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก MINT Magazine Volume ที่ 21 ที่มีพวกเรา
MINT Magazine Thailand
ครับขอบคุณนะครับ
เย้
Next appreciate การมีอยู่ของแฟนคลับ Next ไหม
โอ้
เน็กซาบซึ้งการมีอยู่ของแฟนคลับไหม
appreciate มากครับผมดีใจมาก
อลันซันเดย์
โห
ผมดีใจมากครับที่มีแฟนคลับทุกคนอยู่ตรงนี้ผมบอกเสมอว่าผมขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับผมไม่ต้องตอบอะไรมากเครื่องมันบอกเครื่องเนี้ยของจริง
เครื่องเนี้ยของจริงเครื่องเนี้ยของจริง โอเคนะครับทุกคน จบไปแล้วกับอลันไทยเน็กเอเอจังทีเล่นเกมในตำนานไหนว่าจะไม่แกล้งกัน MINT COVER นะครับทุกคน MINT Magazine Thailand สนุกมากนะครับสนุกทั้งตลกแล้วก็ ดีมากอะนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ